ทีมฟุตบอลโรงเรียนวัดสระกระเทียมตำบลสระกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับเกิดจากลุงทุยหรือว่าสุทธิพงษ์วงโสภาช่างซ่อมประปาอบต.สระกระเทียมวัยหกสิบห้าปีผู้บุกเบิกและเสียสละเวลาส่วนตัวในช่วงหลังเลิกงานใช้ความรู้ความสามารถในเชิงกีฬาฟุตบอลมาเป็นโค้ชจิตอาสาสอนทักษะขั้นพื้นฐานให้กับเด็กๆอายุระหว่าง เก้าถึงสิบสอง ปีได้ใช้เวลาว่างห่างไกลจากยาเสพติดเกมและสิ่งอบายมุขต่างๆโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนขอแค่ให้เยาวชนในท้องถิ่นได้พัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจก็พอละครับ
เห็นเด็กมันมัน มันเล่นบอลไม่เป็น ก็มีโอกาสก็ว่าจะสอนให้ ทีนี้ตอนมีโอกาสย้ายมาที่ทำงานนี้มันมีเวลาเลยก็มาสอนให้เด็ก ให้ห่างยาเสพติด แล้วก็ ให้ห่างจากเล่นเกม เพราะเด็กส่วนมากที่ก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์นี่เล่นเกมทั้งนั้น อยากให้เด็กตำบลนี้คือ มีความสามารถด้านกีฬา คืออนาคตอาจจะ ขึ้นไปสูงๆหรือเล่นทีมชาติก็ได้ มันขึ้นอยู่กับเด็กนะฮะ
ความเสียสละของลุงทุยตลอดสามเดือนที่ผ่านมาฟ้ามีตาให้นายบรรพตกันแสงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระกระเทียมและนางสาวธนวรรณรักคงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระกระเทียมรับทราบเรื่องราวและเข้ามาสนับสนุนสิ่งที่ลุงทุยทำนะครับทั้งเรื่องสนามฝึกซ้อมอุปกรณ์การฝึกซ้อมไฟสนามรวมถึงงบประมาณบางส่วนเพราะทางโรงเรียนไม่มีครูพละศึกษาแม้แต่คนเดียวซึ่งที่ผ่านมาต้องใช้ครูภาษาไทยครูคณิตศาสตร์สอนเด็กๆแทนซึ่งแรงสนับสนุนที่ส่งมาทำให้ทีมฟุตบอลโรงเรียนวัดบ้านสระกระเทียมสามารถเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงล่ะครับ
เราส่งเสริมอุปกรณ์กีฬา ชุดกีฬา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ในชุมชนต้องการทางอบตเราและทีมผู้บริหาร ผลักดันเต็มที่เรื่องกีฬาครับ เรื่องชุดกีฬาอุปกรณ์กีฬาเรานี่เรา ไม่เคยขาดนะครับในความคิดของผมนะครับและทีมบริหารทุกคนบอกว่าการเรียนสมองทุกคนไม่เท่ากันนะครับเราต้องมุ่งมามุมานะ ถ้าเราสมองไม่ดีเราก็ต้องมุ่งมานะในการเล่นกีฬาเพราะจะเป็นโอกาสในการเติบโตไปในในอนาคตได้เพราะโรงเรียนกีฬาเนี่ยเราอยู่ใกล้ๆเราสามารถ support ที่จะต่อยอดไปได้ครับ
โดยปกติทางโรงเรียนของเรานะคะ มีแนวทางที่จะพัฒนาเด็กๆทุกคน ตามความถนัดก็คือตามหลักพหุปัญญาอย่างรอบด้านอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะทางด้านกีฬาเนี่ยต้องบอกว่านอกจากเป็นกุศโลบายหนึ่งนะคะ เพื่อให้เด็กๆนั้นได้ทำกิจกรรมที่ เหมาะสมเพื่อห่างไกลยาเสพติดแล้ว ต้องบอกว่าการที่เด็กๆได้เข้าไปเล่นกีฬานั้นยังช่วยส่งเสริมกระบวนการทักษะการคิดของเด็กๆ ในการคิดอย่างเป็นระบบมีการวางแผนตามเกมการเล่นเพื่อเป็นคนดีเป็นเยาวชนที่ดีของชุมชนต่อไปค่ะ
ปัจจุบันทีมฟุตบอลโรงเรียนวัดสระกระเทียมได้ผู้ฝึกสอนจิตอาสามาช่วยอีกสองคนนั่นก็คือโค้ชอภิวิทย์อยู่แสงและโค้ชพลวิสิทธิ์ใจงามช่วยแบ่งเบาภาระลุงทุยได้เยอะเพราะลุงแก่ๆอายุมากแล้วนะครับรวมถึงมีโรคประจำตัวหลายโรคเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามการร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนลูกๆหลานๆให้เล่นกีฬาฟุตบอลครั้งนี้จะทำให้ในอนาคตอบต.สระกระเทียมจะมีบุคลากรที่เติบโตมาอย่างมีคุณภาพช่วยพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไป เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงาน